สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานร้อยวีหนึ่งนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอจัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะ อันนี้อยู่กับเช้านี้กับ Binance นะ อันนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะ ตีสามที่เราอัดคลิปกันนะ อ่า บี ที ซี วันนี้ก็ยืนแถวๆ สี่หมื่นสองพัน นะ ก็ยืนประมาณนี้ทรงๆนี้นะ ตลาดก็บวกบ้างลบบ้าง Hotcoin ก็เป็นโซเรียม เอเวอเรสต์ แล้วก็ BONK นะ ก็ช่วงนี้กำลังฮอตฮอตนะ จริงๆก็มีหลายตัวนะ แต่ว่าเหรียญแข็งๆก็สองตัวเนี้ยโซเนียมเอเวอเรสต์นะ แล้วก็โอ้โหตัวนี้ขึ้นมา volume พันล้านเลยนะวันนี้นะ เพิ่งเข้า Binance นะ อ่า BONK เนี่ยจริงๆก็ภายในสองเดือนก็บวกมาถึง หมื่นเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ หืม มหาศาลมากนะ ทะลุ หมื่นเปอร์เซ็นต์ ก่อนเข้า Binance เลยทำให้มันไม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็อยู่ใน chain Solanium ผมก็เพิ่งสังเกตนะ เอ้ยเด็กผมก็ขายก่อนเข้า Binance นะ ก็เรียกว่าขายหมูขายหมาไปนะ อ่า วันนี้ก็ Hotcoin เนี่ยก็ บี เอ็น บี เนี่ยก็ยืนแถวๆสองร้อยสี่สิบหกนะ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ บี ที ซี ก็ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ลบ สองเปอร์เซ็นต์ Ethereum สองพันสองร้อยสี่สิบสาม ลบ หนึ่งจุดเก้า อ่า BONK เนี่ยก็เรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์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 สองเก้า เลข สองพันเก้าร้อย แล้วกันนะ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันดับห้า โซลาเนียมก็เกือบจะแตะ วันนี้เกือบจะแตะ แปดสิบ จริงๆนะ เกือบจะแตะ แปดสิบ เลยนะวันนี้นะ บวก สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วก็พัน เอส เอ ที ชื่อเหมือนฟิวเจอร์นะ <laughs> ชื่อเหมือนฟิวเจอร์นะ พัน พัน เอส เอ ที เอส นะ อ่า อยู่ที่เรียกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะ บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอเวอเรสต์ก็เกือบจะแตะ สี่สิบสาม ยู เอส นะ พอถึง สี่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด นี่แล้วล่วงทุกที สี่สิบเอ็ด กว่าๆแล้วล่วงทุกทีนะ อืม แล้วก็ เอฟ อาร์ โอ เอ็น อันนี้ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกัน อยู่ๆก็มาแล้วก็ ดับเบิลยู โอ โอ นะ บวก ยี่สิบเจ็ด บวก สิบห้า เอ ดี เอ เนี่ยก็เข้ามา โอ้ เกือบจะหลุด ศูนย์จุดหก แล้วนะ เอ ดี เอ นี่นะ ลากขึ้นลากลงนะ สนุกเลยเจ้านะ อ่า ตัวก็ช็อตนี่ก็เป็น BONK แล้วก็ B P O L S นะ เห็นมาสองวันแล้วนะ เอฟ อาร์ โอ เอ็น แล้วก็ โรนินหรือเปล่านะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญเชนโรนินหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ไอ โอ ที เอ็กซ์ นะ อ่า เหรียญ เหรียญประหลาดประหลาดก็มาเยอะนะช่วงนี้มันก็ไม่ประหลาดหรอก แต่พวกนี้นานๆจะวนมาทีนะ อ่า ยู เอส เอ็ม Future นี่ก็ต้องเป็น BONT อยู่แล้วนะ เอฟ อาร์ โอ เอ็น ไอ โอ ที เอ็กซ์ นะ ก็อื่นๆนะ อ่า คอย M นะก็ เอ เอ วี อี นะ แล้วก็ Everest เอส ที เอ็ม หรือ Solanium นะ แล้วก็ อาร์ โอ เอส ที นะ เอส อี นะ แล้วก็ Filecoin นะ เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ นะนะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะ ก็บวกลบบวกลบแล้วแต่ตัวนะ อ่าใครร้อนแรงนะ รอลุ้นนะ เหรียญใหญ่ๆ อย่าง Solanium กับ อ่า เอเวอเรสต์แล้วกันนะ จะเป็นไงนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ กระทู้จากโพสต์จังกดคนละหนึ่งคลิกกระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลก Binance นะ เปิดมา ห้า ปีถึงหกปี ใครยังไม่สมัครสมัครได้ Binance มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยม โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมา แปด ปีกับ เก้า ปี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลก KuCoin นะ อ่า KuCoin ก็มีระบบเทรด margin ที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะเกตเดโอแอลแบงค์สายเกมโมบอกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนการลงทุนใดๆการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย